มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ริวจิตสัมผัสสื่อสารกับลุงอดีตดีเจที่เสียชีวิต ทำเอาขนลุกทั้งรายการ จากที่พบผู้เสียชีวิตภายในห้องเช่าในตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ผู้เสียชีวิตก็คือนายยามอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี หรือว่าอดีตดีเจชัยยาเสียงหล่อ ผู้จัดรายการชื่อดังของจังหวัดระยองในอดีตนะคะ ก่อนที่จะพบเรื่องราวแปลกประหลาดหลายประเด็นก็คือ เกิดกระแสข่าวลือกันว่าห้องนี้มีอาถรรพ์มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องกันมาแล้วหลายราย คุณเจมส์กู้ภัยที่เข้าไปเก็บศพในวันดังกล่าว เล่านาทีหลอนตอนเข้าไปเก็บศพอดีตดีเจในห้องพัก ความรู้สึกมันแตกต่างจากกว่าร้อยศพที่ผ่านมา รู้สึกขนลุกตลอดเวลา ตอนที่เข้าไปถ่ายภาพที่เกิดเหตุ ร่วมกับเจ้าหน้าที่นิติเวช ลักษณะการตายคล้ายกับคนที่ไม่ไหวแล้ว พยายามจะคลานออกมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าเสียชีวิตก่อน ตนเองได้พยายามหาร่องรอยว่ามีร่องรอยของการฆาตกรรมหรือไม่ จนไปเจอข้อความที่เขียนเอาไว้บนผนัง มีเสื้อห้อยปิดเอาไว้ พอดึงเสื้อออกมาแล้วอ่านข้อความเต็มๆระบุว่ารักกันไว้เถิด ใครจะมาอยู่ห้องนี้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เหมือนพี่ก็เหมือนพี่ ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย ผมไม่โกรธใครหรอก อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ต่อมาพยายามค้นหาหลักฐานยืนยันตัวตนว่าผู้เสียชีวิตชื่ออะไรเป็นใคร ไม่มีหลักฐานไม่มีเอกสารอะไรเลย จนร้อยเวรไปสืบค้นจากทะเบียนรถ จนทราบชื่อนามสกุล แล้วก็เจอถุงพลาสติกถุงหนึ่ง ภายในมีกระดาษปึกใหญ่ ที่มีปากกาเคมีเขียนเอาไว้ ข้อความเริ่มซึม เริ่มเลือนลางไป จนเจอกระดาษใบแรกเป็นสำเนาบัตรประชาชน ชื่อตรงกับที่ค้นพบก็คือชื่อว่านายยาม กระดาษใบแรกๆเป็นรายชื่อเพลงที่เขาชอบ จนเจอกระดาษปริศนาอีกใบ ในกระดาษที่เขียนไว้ว่าผีเต็มห้องทุกคืน ที่ผมอยู่เป็นที่วัดเก่า เจ้าที่เขาแรง ไม่รู้ทำบุญให้เขาบ้างหรือเปล่า เขามาเล่นงานผม กรรมของผมจริงๆ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหาว่าผมเพี้ยน ผมไม่รู้จะทำอย่างไร ทรมานเหลือเกิน อยู่เต็มห้องไปหมด ทั้งกลางวันและกลางคืน เล่นงานผมทุกอย่าง ผมจะประสาทตาย จนมีน้องในทีมงานบอกตนว่าศพของลุงไม่ใช่ศพแรก มีสามศพก่อนหน้า เสียชีวิตปีต่อปีเลย ศพแรกเป็นผู้หญิงผูกคอเสียชีวิตในห้อง คนที่สองเป็น แอล จี บี ที คิว ไปผูกคอตรงซุ้มทางเดินเข้าบ้านเช่า อีกคนเป็นเด็กป่วยติดโควิดเสียชีวิตในห้อง ส่วนลุงเสียชีวิตเป็นรายที่สี่ ขณะที่ริวจิตสัมผัสเล่าว่าตนเองพยายามสอบถามวันเดือนปีเกิดของผู้ตาย เพราะว่าวิญญาณทักท้วงมาว่า เขาอายุแค่ เจ็ดสิบสี่ ปีไม่ใช่ เจ็ดสิบเจ็ด ปี และเมื่อตรวจสอบจากบันทึกที่เขาเขียน เขาเป็นคนที่น่าสงสาร เขาเป็นทุกข์ ป่วยอยู่ตามลำพังคนเดียว มีบันทึกที่เขาเขียนว่าป่วยหลายโรค และยังมีร่างแอบแฝงในร่างกายอีก ตนเองยังไม่มองเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณ แต่อาการนี้อาจจะเป็นอาการแพนิค จิตใจของเขามักจะวกวน นอนหลับยากลำบาก เรื่องนี้อ้างอิงเป็นอาการเจ็บป่วยตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ โดยยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของวิญญาณใดๆ แต่คำถามก็ต้องถามกลับไปก็คือทำไมเขาต้องมาอยู่คนเดียว เขาพูดเหมือนรอคอยใครสักคนหนึ่ง วิญญาณของลุงบอกกับคุณริวว่ามีคนหนึ่งที่ชื่อว่าช้าง ที่คุณลุงรอในวันเสียชีวิตเป็นคนที่มากับพวกกู้ภัย ต่อมาทางกู้ภัยไล่เรียงกัน จนตามเจอว่ามีคนชื่อช้างเป็นลูกข่ายกู้ภัย ซึ่งไปที่เกิดเหตุแต่เขาไม่อยู่ เขาต้องกลับก่อน ซึ่งเขาเป็นคนแรกที่ไปเปิดห้องที่พักที่เกิดเหตุก่อนที่จะกลับไป ในช้างเองโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า วันที่ไปถึงที่เกิดเหตุตนเองรู้สึกอะไรบางอย่าง รู้สึกกลัว อยากจะหาคำตอบก็หาไม่ได้ ทั้งที่ผ่านมาตนเองจะอยู่ในที่เกิดเหตุจนจบทุกครั้ง แต่วันนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สัญชาตญาณสั่งให้ตนเองกลับบ้านทันที ต่อมาในช้างโฟนอินเข้ามาเล่าเหตุการณ์ว่าคืนเกิดเหตุตนเองไปที่ห้องไม่ได้ ต้องรอให้ตำรวจมาก่อน ทำได้แค่เปิดประตูเพื่อตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุก่อนพอไปที่เกิดเหตุมีเสียงดังในหัวว่าให้กลับบ้าน ตนเองจึงรีบกลับบ้าน แต่ก็ได้ยินอีกดังมาว่าช่วยด้วย ตอนแรกคิดว่าหลอนไปเอง เพราะว่ามีอาการป่วยเป็นไข้ แต่พอมาเห็นกระดาษบันทึกของลุงที่พี่เจมโพสต์ รู้เลยว่าใช่แน่ๆ ตอนนี้เชื่อว่าเสียงที่ได้ยินในหัวน่าจะเป็นเสียงของคุณลุง คุณริวจิตสัมผัสคุยกับคุณช้างว่าคุณลุงตามนายช้างไปถึงร้านอาหาร แต่ว่าคุณลุงตามคุณช้างเข้าไปไม่ได้ ตามหาครอบครัวให้เขาหน่อย เพราะว่านายช้างมีเซนส์มีสัมผัสได้ อยากให้ตามหาญาติคุณลุงที่ชื่อว่าก๊อต ต่อมากู้ภัยนะคะ ตามจนเจอว่ามีโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ของคนชื่อก๊อตจริง เขียนไว้บนข้างฝาห้องของคุณลุง ซึ่งต้องไปตามดูว่ามีเจ้าหน้าที่คนไหนได้ถ่ายไว้หรือไม่ สุดท้ายทีมงานในรายการตามจนเจอแล้วก็พูดคุยกับก๊อต ซึ่งเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าเป็นลูกชายของคุณลุงดีเจซึ่งริวจิตสัมผัสสอบถามว่ามีเรื่องอะไรที่คุณลุงอยากจะให้ครอบครัวให้อภัยหรือว่าค้างคาใจต่อกันหรือไม่ ที่ทำให้เขาต้องแยกออกมาอยู่ตามลำพัง คุณก๊อตได้ส่งมือถือให้คุณแม่พูด คุณแม่บอกว่าคุณพ่อขอแยกตัวออกไปอยู่คนเดียว รู้สึกว่าทางครอบครัวจะลำบาก ถ้าต้องดูแลเขา ตามกลับมายังไงก็ไม่ยอมกลับ ซึ่งคุณริวบอกว่าคุณลุงไม่ชอบเป็นภาระให้ใคร ทางครอบครัวยังถามว่ามีอะไรที่ดวงจิตของคุณลุงฝากไว้อีกหรือไม่ แต่คุณริวบอกว่าตอนนี้คุณลุงหายไปแล้ว ตามหาคนที่คุณลุงอยากจะเจอครบแล้ว ทั้งยังฝากถึงคนดูว่าเรื่องที่ว่าห้องเช่าเฮี้ยนนั้นไม่น่าจะเป็นความจริง ทุกที่ล้วนมีคนเสียชีวิต ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ทุกอย่างมีเหตุปัจจัย ข้อความทั้งหลายที่คุณลุงเขียนมันอาจจะเกิดจากภาวะในจิตใจยามที่ป่วย เกิดจากความเชื่อมโยงอะไรไปต่างๆนานา ขอให้คนที่อยู่อาศัยอยู่อย่างสบายใจอย่าคิดมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ